เหตุผลของเขานี่คือโอ้โหสูงมากผมจะพูดยังไงดีล่ะ
ปอนภูวินมา
นี่นะครับผม
ผมชอบหมีฮะ
น้องหมีของพวกเราสองคนนะครับผมมีนามว่า
เออนี่ก็น่ารัก
น้องเพิ่มพูนนะฮะ
เพิ่มพูน
เพิ่มพูนเพิ่มพูนย่อมาจาก P กับ P ปอนกับภูวินนะฮะ
อ่า
อ่าแล้วยังไงต่อดีครับผม
ทำไมทำไมต้องเป็นหมี
ครับผมก็ไม่ไม่คือสัญลักษณ์ด้อมของเราสองคนมันเป็นหมีอยู่แล้ว
ใช่
แบบน้องผมก็จะเป็นหมีแพนด้าก็เป็นหมีเอ่อหมี
เออ
กริซลี่ หมีกิสลี่ใช่
ใช่ก็เลยเอามารวมกันเป็นหมีเพิ่มพูนครับ
นี่
ครับผม
ผม
อ่าน้องหมีเพิ่มพูน
Oh too cute.
ถูกเขียนซึ่งถ้าดูจากสีนะผมสีฟ้าก็จะเป็นเหมือนสีของด้อมภูวินนะครับและสีส้มก็แบบเป็นด้อมของผมนั่นเองนะครับรวมกันกลายเป็น
ครับผม อ่า
น้องเพิ่มพูน blue and orange นะฮะ
อ่
อ่า
มีหูฟังด้วยหูฟังก็คือเป็นการ
า
represent ภูวินว่าภูวินเป็นคนชอบฟังเพลงนะครับ
อ่า
อ่า
อืมแล้วคุณอ่ะ represent คุณตรงไหนครับอันนี้
ว่าแล้วมึงต้องถาม
เออเออจริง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 กำลังจะถามเลยเพราะว่าอันนี้ represent ภูวินแล้วอ่ะแล้ว
เออ
ไม่แต่เขา
ของปอนอ่ะ
ว่าแล้ว
เขาเป็นคนชอบฟังเพลง
เป็นเป็นตัวหมีครับผมเพราะเป็นคนอบอุ่นนะฮะ
อ่าหมี
เย้สุดยอด
เฮ้ย
เออ
คิดเมื่อกี้เลย
ได้ ไม่ต้องพูด
อันนี้ก็เป็นความน่ารัก